สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำข้าวแต๋นน้ำใบเตย สูตรข้าว 1 กิโลกรัม บอกวิธีทำอย่างละเอียด รับประกันข้าวกรอบทุกเม็ดค่ะ ดูจบคลิปสามารถนำไปทำกินทำขายเพื่อสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะนำข้าวสารเหนียวไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นข้าวสารเก่านะ ก็จะทำง่ายกว่าข้าวสารใหม่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างข้าวสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็จะแช่ข้าวไว้ในน้ำแบบนี้ข้ามคืน เพราะในวันนี้เราใช้ข้าวเก่านะ ก็เลยต้องใช้เวลาแช่นานหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เราก็จะนำใบเตยที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วมาหั่นค่ะ ส่วนในขั้นตอนการหั่นใบเตยนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เวลานำไปปั่นจะได้ปั่นง่าย ตอนนี้เราก็ได้หั่นใบเตยเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำใบเตยมาปั่นกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ใบเตยลงไปปั่นให้หมดเลยนะ ในส่วนของน้ำเราจะไม่ใส่ลงไปหมดค่ะ ก็จะแบ่งใส่ลงไปนิดหน่อยนะ จากนั้นเราก็จะกดปั่นไปจนกว่าใบเตยของเราจะละเอียดดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั่นใบเตยละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำใบเตยไปคั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คั้นเอาน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้แช่ข้าวไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมานึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างข้าวสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำใส่หวด แล้วก็นำมานึ่งกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นในขั้นตอนนี้เราก็จะนำฝาหม้อมาปิดไว้ด้วย เพื่อจะได้ทำให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะนึ่งข้าวอยู่ที่ 15 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นในขั้นตอนนี้เราก็จะนำข้าวมากลับด้านกันค่ะ การที่เรากลับด้านข้าวแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีทั้งสองข้างค่ะ พอกลับด้านข้าวเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำไม้พายนะคะ มาเกี่ยแบบนี้เพื่อให้เม็ดข้าวหลุดออกจากกันค่ะ ทำแบบนี้จะทำให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีนะ พอเกี่ยเสร็จแล้วเราก็จะนำฝาหม้อมาปิดไว้แบบนี้ แล้วก็นึ่งต่ออีก 15 นาทีเพื่อให้ข้าวของเราสุกดีค่ะ ในระหว่างที่รอให้ข้าวนึ่งครบเวลา เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำใบเตยกันค่ะ อันดับแรกในขั้นตอนนี้เราก็จะตั้งหม้อยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดง หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่เป็นหัวกะทิ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ ใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องได้ค่ะ จากนั้นใส่เกลือ น้ำใบเตย พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วเราก็จะเปิดแก๊สค่ะ ก็ใช้เป็นไฟกลางนะคะ พอเปิดแก๊สเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี พอคนเสร็จแล้วเราก็จะต้มไปจนกว่าน้ำใบเตยจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำใบเตยมาจนเดือดขอบหม้อแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เป็นสีผสมอาหาร ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะ พอใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จแล้วเราก็จะคนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของสีผสมอาหาร ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ และความเข้มก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวมาครบเวลาแล้วนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็นำข้าวไปมูนกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวมาเทใส่ชามผสมนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเขี่ยเล็กน้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำใบเตยที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปผสมกับข้าวค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะรีบใช้ไม้พายค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีเลย เพราะในขั้นตอนนี้ข้าวยังร้อนและน้ำใบเตยยังร้อน ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราหลุดออกจากกันได้ง่ายค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ขอแนะนำเลยนะคะ จะต้องแยกเม็ดข้าวให้หลุดออกจากกันให้ได้ทุกเม็ดค่ะ เพราะเวลานำไปขึ้นรูปเม็ดข้าวของเราก็จะทำง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมมาจนข้าวและน้ำใบเตยเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่งาดำดิบ ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นงาขาวก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วใส่ผงฟู การที่เราใส่ผงฟูลงไปผสมแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราฟูทุกเม็ดค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมไปจนกว่าผงฟูและเม็ดงาดำจะเข้ากันดีกับข้าวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพักข้าวค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะพักข้าวอยู่ที่ 15 นาที เพื่อให้เม็ดข้าวได้ดูดซึมเอาส่วนผสมต่างๆค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวครบเวลาแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำพิมพ์จุ่มน้ำนะคะ เราใช้เป็นท่อ PVC ค่ะ ก็จะนำมาวางเรียงในภาชนะที่เราจะนำไปตากนะ ส่วนขนาดนะคะ เราก็จะใช้ความกว้างอยู่ที่ 3.5 นิ้วค่ะ ส่วนความหนาบางเราก็จะใช้อยู่ที่ 1 เซนค่ะ หรือใครจะใช้หนากว่านี้ก็ได้นะ เอาตามความชอบเลยค่ะ ในส่วนของข้าวเราก็จะแบ่งออกมาทำนะคะ เราจะไม่นำออกมาทำหมดนะ เพราะการที่เราทำข้าวร้อนๆจะช่วยทำให้เราขึ้นรูปข้าวได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำข้าวมาวางใส่ในพิมพ์แบบนี้นะคะ และในขั้นตอนนี้นะคะ ขอแนะนำอย่าใส่ข้าวลงไปเยอะเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ข้าวของเราอัดแน่น เวลานำไปทอดข้าวของเราก็จะไม่ฟูค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คืออย่าทำให้ข้าวของเราบางเกินไป ถ้าแผ่นข้าวของเราบางเกินไป เวลานำมาทอดแผ่นข้าวของเราก็จะแตกแล้วก็หักง่ายค่ะ ถ้าในขั้นตอนนี้นะคะ สังเกตว่าแผ่นข้าวบางเกินไป ก็สามารถใส่ข้าวลงไปเพิ่มได้ค่ะ พอเราได้แผ่นข้าวตามความต้องการแล้วนะคะ เราก็จะกดข้าวลงไปเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ การที่เรากดข้าวแบบนี้ก็ช่วยทำให้ข้าวของเรานะคะ ได้จับกันดี แต่อย่ากดแน่นเกินไปนะคะ เพราะถ้ากดแน่นเกินไปก็จะทำให้เม็ดข้าวของเราอัดแน่นเกินไปนะ เวลานำมาทอดแผ่นข้าวของเราก็จะไม่ฟูค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือใส่ข้าวนะคะ ลงไปในพิมพ์แบบนี้ ถ้าสังเกตว่าแผ่นข้าวยังบางอยู่ ก็สามารถใส่ข้าวลงไปเพิ่มได้ค่ะ พอเราได้แผ่นข้าวตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะกดข้าวลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เม็ดข้าวได้จับกันดี ที่สำคัญในขั้นตอนนี้อย่ากดข้าวแรงเกินไปนะคะ เอาเป็นว่านะคะ กดพอให้เม็ดข้าวจับกันดี แค่นี้ก็พอค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะทำไปจนกว่าข้าวของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กดข้าวของเราจนเต็มพิมพ์แล้วนะคะ เราก็จะมาแกะพิมพ์กันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้ทำอย่างเบามือ เพราะถ้าเราทำแรงนะคะ ตัวเม็ดข้าวก็จะแยกออกจากกันค่ะ พอแกะพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่ไว้ในน้ำเหมือนเดิมนะคะ เพื่อจะได้ทำรอบใหม่ เม็ดข้าวจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แกะพิมพ์ออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวไปตากแดดจัดๆค่ะ โดยการตากถึงตอนเที่ยง พอถึงตอนเที่ยงเราก็จะนำแผ่นข้าวมากลับด้านค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ เราก็จะนำแผ่นข้าวที่เรานำไปตากแดดมากลับด้านกันค่ะ ลักษณะก็จะแห้งเฉพาะด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากลับด้านกันค่ะ การที่เรากลับแผ่นข้าวแบบนี้จะช่วยทำให้แผ่นข้าวของเรานะคะ แห้งเสมอกันดี และที่สำคัญแผ่นข้าวของเราก็จะไม่แตกแล้วก็ไม่หักง่ายค่ะ ส่วนในขั้นตอนการกลับแผ่นข้าวนะคะ เราก็จะนำไม้พายจุ่มน้ำนะคะ มาแซะแผ่นข้าวแบบนี้เพื่อจะได้หลุดออกง่ายค่ะ และในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะ อย่าทำแรงเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้แผ่นข้าวของเราแตกหรือว่าหลุดออกจากกันได้ง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กลับแผ่นข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปตากแดดกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำไปตากแดดจัดๆทั้งวันเลยนะ พอตกตอนเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บค่ะ พอตกตอนเย็นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บแผ่นข้าวไว้ก่อน พอพรุ่งนี้เช้าเราก็จะนำแผ่นข้าวออกมาตากจนกว่าแผ่นข้าวจะแห้งค่ะ และตอนนี้เราก็ขอตัดมาตอนเช้าเลยนะคะ เราก็จะนำแผ่นข้าวของเราออกไปตากแดดค่ะ ในขั้นตอนการตากแดด เราก็จะใช้ระยะเวลาตากแดดจะจัดอยู่ที่ 2 วันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของแผ่นข้าวด้วยนะคะ ใครที่ทำหนาก็ต้องใช้เวลาตากนานหน่อยค่ะ เอาเป็นว่าตากแผ่นข้าวให้แห้งก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแผ่นข้าวแห้งดีแล้วนะคะ ลักษณะแผ่นข้าวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะเก็บแผ่นข้าวเพื่อนำไปทอดกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งน้ำมันสำหรับทอดข้าวแต๋นกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นไฟแรงนะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปทอดรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะรอจนกว่าน้ำมันจะร้อนขึ้นมา ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วค่ะ ก็จะสังเกตว่ามีเม็ดข้าวนะคะ เราก็ได้ใส่ลงไปทอดทดสอบแล้วค่ะ ตัวเม็ดข้าวก็ลอยตัวขึ้นมาดีมาก ในขั้นตอนนี้เราก็จะตักใบเตยและเศษข้าวออกให้หมดค่ะ พอตักข้าวและใบเตยออกไปหมดแล้ว ในขั้นตอนนี้เราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟกลางนะคะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะ น้ำมันจะต้องร้อนใช้ได้ค่ะ ค่อยนำแผ่นข้าวของเราลงไปทอดนะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนอย่าใส่ข้าวลงไปทอดเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้เม็ดข้าวไม่ฟู และที่สำคัญเม็ดข้าวก็จะอมน้ำมันมากค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนในที่นะคะ ก็จะสังเกตว่าเราใส่แผ่นข้าวลงไปทอด แผ่นข้าวของเราก็จะฟูตัวขึ้นมาอย่างเร็วไวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ข้าวของเราก็จะฟูทุกเม็ดค่ะ ก็ให้สังเกตตามนี้เลยนะ ส่วนในขั้นตอนการทอดแผ่นข้าวนะคะ ก็ให้เรากดแผ่นข้าวลงไปแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ทำให้เม็ดข้าวข้างในนะคะ สุกเสมอกันดีค่ะ พอสังเกตที่แผ่นข้าวนะคะ ไม่มีฟองอากาศขึ้นมาแล้ว ก็แสดงว่าแผ่นข้าวของเราสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะตักแผ่นข้าวของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะทอดให้ดูอีกหนึ่งรอบค่ะ เราก็จะใส่แผ่นข้าวลงไปนะคะ จากนั้นก็ให้กดแผ่นข้าวลงไปให้จมในน้ำมันแบบนี้ค่ะ การที่เรากดแผ่นข้าวลงไปแบบนี้ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราสุกเสมอกันดีค่ะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าสังเกตว่าแผ่นข้าวของเราสุกดีแล้ว เราก็จะตักขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็ให้สลัดด้วยนะ จะได้ไล่น้ำมันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ทอดต่อไปจนกว่าแผ่นข้าวของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดแผ่นข้าวของเราหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ในส่วนของแผ่นข้าวของเรานะคะ ก็สวยงามค่ะ และที่สำคัญเม็ดข้าวของเราฟูทุกเม็ดเลยนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะพักแผ่นข้าวไว้ให้คลายร้อนก่อนนะคะ ในระหว่างที่รอให้แผ่นข้าวคลายร้อน เราก็จะมาทำในส่วนน้ำตาลกันค่ะ ส่วนผสมของน้ำตาลก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ในขั้นตอนแรกเราก็จะตั้งหม้อ ยังไม่ได้เปิดไฟนะ จากนั้นใส่เกลือค่ะ น้ำตาลแดงหรือว่าน้ำตาลอ้อยนะคะ ก็ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันและก็ความหอมให้กับตัวน้ำตาลค่ะ จากนั้นใส่เป็นน้ำเปล่า ในส่วนของน้ำเปล่าเราก็จะใส่ลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับตัวขนมของเราได้มากเลยนะ ส่วนใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลปี๊บธรรมดาก็ได้ค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะเปิดแก๊ส ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนน้ำตาลมาจนละลายดีแล้วนะคะ ลักษณะน้ำตาลก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็นำน้ำตาลไปหยอดบนหน้าขนมข้าวแต๋นกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเม็ดข้าวของเราฟูทุกเม็ดเลยนะคะ และสีข้าวของเราก็สวยกำลังดีค่ะ ใครที่ชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็ปรับเพิ่มได้นะ จากนั้นเราก็จะมาหยอดตัวน้ำตาลกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะ ใครที่ชอบเส้นน้ำตาลใหญ่ๆ ก็สามารถตักลงไปหยอดได้ตามความชอบเลยค่ะ เอาเป็นว่าให้หยอดได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนใครที่ชอบหวานก็สามารถทำเส้นน้ำตาลให้เส้นใหญ่ได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนการหยอดน้ำตาลนะคะ ถ้าลักษณะของน้ำตาลมีความข้นหนืดขึ้นมานะคะ ก็ให้นำไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็คนไปอีกสักพักตัวน้ำตาลก็จะละลายแล้วก็กลับมาหยอดได้ง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดน้ำตาลจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วในส่วนของน้ำตาลก็แห้งดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาแพ็คใส่ถุงกันเลย ส่วนถุงที่เราใช้เราก็ใช้ขนาด6 คูณ 11 นะคะ ก็ใช้เป็นถุงแก้วค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีถุงแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นถุงร้อนก็ได้นะ หรือใครที่ต้องการถุงแบบแม่ครีมนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada ค่ะ ส่วนวิธีการบรรจุนะคะ ก็ให้เรานำแผ่นที่อยู่ด้านบนซ้อนกันลงไปแบบนี้ค่ะ ก็ให้สังเกตเอานะ หรือใครจะแพ็คบรรจุแบบไหนก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกหรือว่าตามที่เราถนัดเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะพับถุงลงนะคะ อยู่ที่ 2 ชั้น แล้วก็นำแม็กมาเย็บค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครมีเครื่องซีล ก็สามารถนำมาซีลได้นะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะให้ฟังเสียงขนมค่ะ กรอบมากค่ะ อร่อยลงตัวสุดๆไปเลย ตัวแผ่นข้าวแต๋นก็จะมีความกรอบแล้วก็ฟูทุกเม็ดเลยค่ะ พอเคี้ยวรวมกันกับน้ำตาล ก็จะอร่อยหอมมันหวานกำลังดี และมีความหอมของกลิ่นใบเตยมากค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวิธีการทำเราก็ได้บอกละเอียดไปในคลิปแล้วค่ะ ส่วนใครที่ยังมีข้อสงสัยก็สามารถเม้นต์มาถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตอบให้ทุกคำถามที่เราสามารถตอบได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ